สวัสดีครับรปภสุดหล่อทั้งหลายถึงเวลาแล้วที่จะฝึกภาษาอังกฤษกันสักหน่อยละครับ อาชีพนี้จำเป็นต้องใช้ภาษาอังกฤษพื้นฐานนะครับ ทั้งศัพท์วลีและประโยคต่างๆ ที่จำเป็นต้องใช้ในชีวิตประจำวัน ยิ่งฝึกยิ่งเก่งนะครับ แต่ก่อนอื่นคำว่าพนักงานรักษาความปลอดภัย หรือที่เราเรียกสั้นๆว่ารปภหรือยามนั้น ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรครับ ชื่อเต็มก็คือ security guard ครับ security guard คำว่า security หมายถึงความปลอดภัย และ guard ก็คือผู้พิทักษ์หรือยาม ดังนั้น security guard หมายถึงผู้รักษาความปลอดภัย หรือพนักงานรักษาความปลอดภัยนั่นเองครับ เช่น I am a security guard. I am a security guard. ผมเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัย หรือ Are you a security guard? Are you a security guard? คุณเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยใช่ไหม บางครั้งในภาษาพูดเราจะเรียกกันย่อๆว่า security ซึ่งมีความหมายว่าพนักงานรักษาความปลอดภัยครับ เช่น call security call security ความหมายก็คือเรียกรปภเถอะ และบางครั้งก็เรียกว่า guard เฉยๆด้วยนะครับ คราวหน้าเราจะเริ่มฝึกประโยคจำเป็นที่ต้องใช้ในชีวิตประจำวันกันนะครับ